สวัสดีพี่น้องคริสเตียนผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระบิดาและประชากรที่พระบิดาทรงสร้าง วันนี้ข้าพระองค์ขออนุญาตมา หนุนใจพี่น้องคริสเตียนและ พี่น้องคริสเตียนผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระบิดา และประชากรของพระองค์ที่พระองค์ทรงสร้าง ถ้าผู้ใดได้รับฟังคลิปนี้แล้ว เรามาเริ่มต้นกันด้วยการนมัสการด้วยการอธิษฐาน ถึงพระองค์ ร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ โอ้พระบิดา พระบิดาผู้แสนดี พระบิดาผู้ประเสริฐ พระบิดาผู้ยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงมีพระมหาเมตตา พระองค์ทรงรักประชากรที่พระองค์ทรงสร้างทั้งโลก พระองค์มีแผนการดีๆให้มนุษย์ทั้งโลกได้เดินทางกลับหาพระองค์ ขอบคุณพระบิดาที่ได้หนุนจิตชูใจ เจิมสติปัญญาให้ข้าพระองค์ และได้ นำพาข้าพระองค์กลับมาในทางของพระองค์ ทางที่พระองค์เป็นแสงสว่างตลอดชีวิตข้าพระองค์และชีวิตคริสเตียนผู้ชอบธรรม ในสายพระเนตรของพระบิดา และเป็นทางสว่างที่จะนำประชากรทั้งหลายบนโลกนี้ ที่จะมาลิ้มรสความประเสริฐ ความสว่าง ความดีทุกอย่าง แม้แต่ชีวิตที่เป็นสันติสุข ชีวิตนิรันดร์ ตามน้ำพระทัยของพระบิดา โอ้พระบิดาขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงมีพระเมตตา ขอบคุณ ขอบคุณในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน วันนี้ข้าพระองค์ขออนุญาต หนุนใจพี่น้องคริสเตียนผู้ชอบธรรมและประชากรของพระบิดาที่จะมีโอกาสได้เข้ามาฟังคลิปนี้ เมื่อวานนี้ข้าพระองค์ได้หนุนใจ ในเรื่องปฐมกาลบทที่1ข้อ1กับข้อ2ที่ข้าพระองค์แนะนำให้พี่น้องคริสเตียนผู้ชอบธรรมทั้งหลายที่ได้รับเชื่อพระบิดาแล้ว ให้อ่านก่อนอ่านก็ให้อธิษฐานขอฤทธิ์อำนาจจากพระบิดาเพื่อจะได้ตีความตรงน้ำพระทัยของพระบิดา มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แล้วก็เรียนพี่น้องคริสเตียนทุกท่านแล้วว่าถ้าท่านใด มีประสบการณ์ตรงที่พระบิดาทรงเจิมและทรงแตะ ในการตีความนะ พระปฐมกาลบทที่1ข้อ1กับข้อ2ข้อก็ขออนุญาตให้หนุนใจกลับมาหาข้าพระองค์ด้วย เพื่อข้าพระองค์จะได้สติปัญญามากขึ้น ขอบคุณพระบิดาวันนี้ ข้าพระองค์จะหนุนใจ ปฐมกาล บทที่1ซึ่งเป็นข้อพระคำตั้งแต่ข้อ3ไปจนถึงข้อที่31ขออนุญาตอ่านให้ พี่น้องทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องคริสเตียนผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระบิดาหรือประชากรที่พระบิดาทรงสร้าง ปฐมกาลบทที่1ข้อ3พระเจ้าตรัสว่าจงเกิดความสว่าง ความสว่างก็เกิดขึ้น พระเจ้าทรงเห็นว่าความสว่างนั้นดีและทรงแยกความสว่างออกจากความมืด พระเจ้าทรงเรียกความสว่างนั้นว่าวัน และความมืดนั้นว่าคืน มีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันแรก อันนี้บ่งบอกจากปฐมกาลข้อที่1ข้อที่2คือเป็นหลังจากที่พระองค์ทรงตรัสว่าพระองค์เนี่ยอยู่เหนือความว่างเปล่าอยู่เหนือความมืดอยู่เหนือผืนน้ำพระองค์จะทรงเริ่มสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง ในวันแรกที่พระองค์ทรงสร้างเนี่ยพระองค์สร้างปูทางหรือวางแผนการให้มนุษย์ทั้งโลกเป็นแนวทางที่จะมนุษย์จะได้ใช้ชีวิตอยู่ในสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างให้ เป็นการเตรียมความพร้อมให้มนุษย์ได้ใช้ชีวิตอยู่อย่างเป็นสุข ถามว่ามนุษย์ในยุคปัจจุบันเนี่ย เราจะเน้นกันนะคะปัจจุบันนี้จริงๆแล้วเดิมเนี่ย จะมีนิยามบอกว่าเราใช้ชีวิตอยู่บนปัจจัยสี่ ที่อยู่อาศัยเสื้อผ้าอาหารเครื่องห่มแต่ปัจจุบันเนี้ยปัจจัยที่มนุษย์ใช้อยู่ที่จำเป็นที่มนุษย์ต้องมีต้องใช้เนี่ยมันเกินปัจจัยสี่แล้วถามว่านั่นเป็นน้ำพระทัยของพระบิดาหรือไม่ข้าพระองค์ขอยืนยันเลยว่ามั่นใจเลยว่าพระองค์เป็นคนเทพระพรมาให้ทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดบนโลกใบนี้ถ้าพระองค์ไม่เปิดโอกาสให้มนุษย์เนี่ยข้าพระองค์มั่นใจว่าไม่มีทางเกิดขึ้นได้ พระบิดาเป็นพระบิดาที่แสนเมตตา พระองค์ทรงรักประชากรของพระองค์มากพระองค์ก็ในเมื่อมนุษย์ทุกคนอยากต้องการความสบายต้องการนู่นนี่นั่นขอพระองค์พระองค์ก็ประทานสติปัญญาให้พระองค์ก็ประทานหลายๆอย่างมาให้มนุษย์เพื่อใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้อย่างมีความสุขมากที่สุดที่มนุษย์จะได้รับจากพระเจ้า ถามว่าจุดแรกที่เริ่มสร้าง โลกสร้างมนุษย์สร้างสัตว์สารพัดสร้างต้นไม้พืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ยพระองค์ก็ปูพื้นฐานให้ก่อนเลยก็คือเริ่มวันแรกก็ต้องมีความสว่างและความมืด หัวข้อต่อไปเป็นปฐมกาลบทที่1ข้อ6นะคะพระเจ้าตรัสว่าจงมีภาคพื้นในระหว่างน้ำแยกน้ำออกจากกันพระเจ้าทรงสร้างภาคพื้นขึ้นแล้วทรงแยกน้ำที่อยู่ใต้ภาคพื้นออกจากน้ำที่อยู่เหนือภาคพื้น ก็เป็นดังนั้นพระเจ้าจึงทรงเรียกภาคพื้นนั้นว่าฟ้ามีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่สอง เห็นไหมคะการเตรียมความพร้อมของพระบิดาวางปูพื้นให้มนุษย์ทั้งโลกเนี่ยวันแรกก็แยกระหว่างความสว่างกับความมืดวันที่สอง ก็แยกน้ำที่พระองค์ปกคลุมอยู่ตั้งแต่ปฐมกาลบทที่1กับ2พระองค์แยกเป็นผืนฟ้ากับแผ่นน้ำแผ่นน้ำที่เป็นเรียกว่าทะเลก็จะมีพื้นดินขึ้นกลางทะเลนั้น ส่วนวันที่3คือปฐมกาลบทที่1ข้อ9นะคะพระเจ้าตรัสว่าน้ำที่อยู่ใต้ฟ้าจงรวมอยู่ในที่เดียวกันที่แห้งจะปรากฏขึ้นก็จะเป็นดังนั้นพระเจ้าจึงทรงเรียกที่แห้งนั้นว่าแผ่นดินและซึ่งมีน้ำรวมกันนั้นว่าทะเลพระเจ้าทรงเห็นว่าดีพระเจ้าตรัสว่าแผ่นดินจะเกิดพืชคือธัญพืชที่ให้เมล็ด และต้นไม้ผลที่ออกผลตามชนิดของมัน และมีเมล็ดในผลบนแผ่นดิน และก็เป็นดังนั้น แผ่นดินก็เกิดพืชคือธัญพืชที่ให้เมล็ดตามชนิดของมันและต้นไม้ที่ออกผล มีเมล็ดในผลตามชนิดของมันพระเจ้าทรงเห็นว่าดีมีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่3เห็นไหมคะวันที่3เนี่ยพระองค์ทรงมีแผนงานที่ดีให้กับมนุษย์คือมีที่อยู่อาศัยแล้วคือแผ่นดิน และก็มีอาหารเตรียมพร้อมมาแล้วคือธัญพืชต้นไม้ผัก เห็นไหมคะพระองค์เตรียมความพร้อมในปัจจัยที่มนุษย์ต้องใช้ชีวิตอยู่ พระองค์น่ารักแค่ไหนพระองค์เรารักมนุษย์มากน้อยแค่ไหนต่อเลยนะคะปฐมกาลบทที่1ข้อ14พระเจ้าตรัสว่าจงมีดวงสว่างต่างๆของภาคพื้นฟ้า เพื่อแยกวันออกจากคืนให้เป็นหมายกำหนดฤดูวันปีและให้เป็นดวงสว่างต่างๆบนภาคพื้นฟ้าเพื่อส่องสว่างเหนือแผ่นดินก็เป็นดังนั้นพระเจ้าทรงสร้างดวงสว่าง ขนาดใหญ่ไว้2ดวง ให้ดวงที่ใหญ่กว่าครองวัน ดวงที่เล็กกว่าครองคืนพระเจ้าทรงสร้างดวงดาวต่างๆด้วย พระเจ้าทรงตั้งดวงสว่างเหล่านี้ไว้บนภาคพื้นฟ้าให้ส่องสว่างเหนือแผ่นดิน ให้ครองวันและคืนและแยกความสว่างออกจากความมืดพระเจ้าทรงเห็นว่าดีมีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่4อันนี้ไหมคะเห็นไหมคะว่าวันที่4เนี่ยพระองค์จะเริ่มสร้างปรากฏการณ์ให้มนุษย์แล้วคือมีวันมีฤดูและ เดี๋ยวต่อไปก็จะต้องมีการ เขาเรียกอะไรการหมุนของระบบ สุริยะจักรวาลการหมุนของโคจรรอบโลกดวงจันทร์ดวงดาวนี่ในพระคัมภีร์อาจจะไม่ได้กำหนดถึงขนาดนั้นแต่เนี่ยคือเป็นสิ่งที่พระองค์เตรียมความพร้อมให้มนุษย์มนุษย์มีแล้วค่ะที่อยู่อาศัย มีอาหารและ เริ่มต้นของปฐมกาลที่พระองค์สร้างมนุษย์เนี่ยพระองค์เตรียมพื้นที่ให้มนุษย์ได้อาศัยอยู่และก็เตรียมอาหารให้มนุษย์ได้กิน จุดนี้เป็นจุดที่พระองค์มีน้ำพระทัยกับมนุษย์มากมายเลย จริงๆแล้วการที่พระองค์สร้างมนุษย์เนี่ยพระองค์รู้และแผนการที่พระองค์ให้เนี่ยต่อไปในอนาคตเนี่ยมนุษย์จะปฏิบัติตัวอย่างไรจะเชื่อพระองค์มากน้อยแค่ไหนพระองค์ทรงรู้แต่พระองค์ก็ อยากจะทดสอบมนุษย์ พระองค์อยากให้มนุษย์รู้ว่าการเชื่อฟังเนี่ยมันดีดีมากๆเลยกับการที่ไม่เชื่อฟังผลที่ตามมาจะต่างกันประมาณไหนต่อเลยนะคะปฐมกาลบทที่1ข้อที่20พระเจ้าตรัสว่าน้ำจงอุดมด้วยฝูงสัตว์ที่มีชีวิตและให้นกบินไปมาในภาคพื้นฟ้าเหนือแผ่นดินพระเจ้าทรงสร้างสัตว์ทะเลขนาดใหญ่และสัตว์ที่มีชีวิตทุกชนิดซึ่งแหวกว่ายอยู่ในน้ำเป็นฝูงๆตามชนิดของมันและสัตว์ปีกทุกชนิดตามชนิดของมันพระเจ้าทรงเห็นว่าดีพระเจ้าจึงทรงอวยพรสัตว์เหล่านั้นว่าจงมีลูกดกทวีมากขึ้นจงเต็มน้ำในทะเลและให้นกทวีมากขึ้นบนแผ่นดินโลกมีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่5เห็นไหมคะวันที่5พระองค์เริ่มสร้างสารพัดสัตว์และ ถามว่าพระองค์ มีวัตถุประสงค์อะไรพระองค์ต้องการหาเพื่อนให้กับมนุษย์นั่นเอง เราศึกษาพระคัมภีร์ไปด้วยกันนะคะพระองค์มีแผนการดีๆมากๆเลยให้กับมนุษย์ทั้งโลกเลยนี่ขึ้นอยู่กับมนุษย์จะเข้าใจน้ำพระทัยของพระบิดามากน้อยแค่ไหนพระองค์ก็ตอบโจทย์อยู่แล้วในพระคัมภีร์ ในพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมจนถึงพันธสัญญาใหม่พระองค์มีแผนการทุกอย่างอยู่ในพระคัมภีร์ อันนี้ก็แล้วแต่คริสเตียนพี่น้องคริสเตียนผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระบิดาจะอ่านและตีความตามน้ำพระทัยของพระบิดานะคะ ในมุมมองของแต่ละคนที่พระบิดาเจิมและตีความนั้นให้ถ้าท่านใดคิดว่าการที่พระองค์ตีความให้มันเป็นสิ่งที่ประเสริฐล้ำเลิศและอยากให้พี่น้องคริสเตียนหรือประชากรของพระบิดารู้เรื่องหรือรู้เหตุการณ์ที่พระองค์ทรงเจิมให้ท่านหรือเทพพรให้ท่านนั้นก็แบ่งปันพี่น้องคริสเตียนและก็ประชากรของพระองค์ได้นะคะโดยผ่านทางหน้าเพจพระวจนะของพระเจ้า มาได้เลยนะคะจะเป็นคลิปเสียงส่งมาก็ได้หรือว่าจะเป็นข้อมูลความคิดเห็นก็ได้ขอบคุณพระบิดานะคะ ต่อนะคะปฐมกาลบทที่1ข้อที่26แล้วขอโทษนะคะ โอเค ข้อที่24ขออนุญาตอ่านที่24ไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้อ่านไปหรือยังนะคะขอบคุณพระเจ้าค่ะ24พระเจ้าตรัสว่าแผ่นดินจงเกิดสัตว์ที่มีชีวิตตามชนิดของมันคือสัตว์ใช้งานสัตว์เลื้อยคลานและสัตว์ป่าตามชนิดของมันก็เป็นดังนั้นพระเจ้าทรงสร้างสัตว์ป่าตามชนิดของมันสัตว์ใช้งานตามชนิดของมันและสัตว์ต่างๆที่เลื้อยคลานทุกชนิดบนแผ่นดินตามชนิดของมันและพระเจ้าทรงเห็นว่าดี นะคะแล้วพระเจ้าตรัสว่าให้เราสร้างมนุษย์ตามฉายาของเราตามอย่างของเราให้ครอบครองฝูงปลาในทะเลฝูงนกในท้องฟ้าและฝูงสัตว์ใช้งานให้ปกครองแผ่นดินโลกทั้งหมดนี่เห็นไหมคะพระองค์ให้มนุษย์ปกครองแผ่นดินโลกทั้งหมดและสัตว์เลื้อยคลานทุกชนิดบนแผ่นดินทั้งหมดพระเจ้าจึงทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ตามพระฉายาของพระองค์นั้นพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นและทรงสร้างให้เป็นชายและเป็นหญิงส่วนรายละเอียดเนี่ยจะมีในปฐมกาลบทที่2อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ พระเจ้าทรงอวยพรพวกเขาตรัสกับพวกเขาว่าจงมีลูกดกทวีมากขึ้นจนเต็มแผ่นดินจงมีอำนาจเหนือแผ่นดิน จงครอบครองฝูงปลาในทะเลและฝูงนกในท้องฟ้ากับสัตว์ที่เคลื่อนไหว บนแผ่นดินทั้งหมด พระเจ้าตรัสว่าดูนี่ ดูนี่ เราให้ธัญพืชที่มีเมล็ดทุกชนิดซึ่งมีอยู่ทั่วพื้นแผ่นดินและต้นไม้ผลทุกชนิดที่มีเมล็ดในผลของมันแก่เจ้าเป็นอาหารของเจ้าข้าพระองค์ย้ำเสมอนะคะว่าพระเจ้าเนี่ยจุดเริ่มต้นพระเจ้าเนี่ยมีปัจจัยให้มนุษย์คือหนึ่งที่อยู่อาศัยพระองค์เริ่มมีแค่ที่อยู่อาศัยกับอาหารซึ่งพระองค์ย้ำเลยก็คือแค่ธัญพืช ทั้งหลายผลไม้เนี่ยเป็นอาหารของมนุษย์และเป็นอาหารของสัตว์ด้วย คือพระองค์ยังไม่ได้มีปัจจัยคือปัจจัยที่3ยารักษาโรคแล้วก็เครื่องนุ่งห่มเดี๋ยวต่อไปในปฐมกาลจะระบุเลยเมื่อมนุษย์เริ่มทำผิดต่อพระองค์ เริ่มไม่เชื่อฟังพระองค์เนี่ยพระองค์ก็จะต้องจัดการแล้วก็เตรียมความพร้อมมนุษย์เพิ่มขึ้นแต่นับ ปฐมกาลเริ่มต้นเนี่ยพระองค์ให้ปัจจัยแค่2อย่างคือ1ที่อยู่อาศัยกับอาหาร ฝ่ายขอโทษนะคะ ในจุดนี้ที่พระองค์ ขอโทษนะคะอ่านต่อเลยนะคะปฐมกาลบทที่1ข้อที่30ฝ่ายสัตว์ทั้งหมดบนแผ่นดินนกทั้งปวงบนท้องฟ้าและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหมดบนแผ่นดินคือสิ่งที่มีชีวิตที่มีลมหายใจนั้นเราก็ให้พืชเขียวทั้งปวงเป็นอาหาร เห็นไหมคะพืชเขียวทั้งปวงเป็นอาหารให้แก่สัตว์ก็เป็นดังนั้นพระเจ้าทรงทอดพระเนตรสิ่งทั้งปวงที่พระองค์ทรงสร้างไว้ดูแล้วทรงเห็นว่าดียิ่งนักมีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่6อันนี้เห็นชัดเลยนะคะพระองค์สร้างมนุษย์ตามพระฉายของพระองค์ก็แสดงว่ามนุษย์มีชีวิตนิรันดร์พระองค์ยังไม่รู้ เรียกว่ามนุษย์ยังไม่รู้จักกับความตายแต่วันหนึ่งที่พระองค์ทรงเตือนในปฐมกาลบทต่อไปแล้วเราจะมาศึกษาร่วมกันนะคะว่าเพราะอะไรในความที่พระองค์ทรงสร้างแล้วให้ชีวิตนิรันดร์กับพวกเขาแล้วให้ความสุขสบายให้ที่อยู่ให้อาหารแล้ว แล้วทำไมมันเกิดเหตุการณ์อะไรเขาถึงหลงผิดไป วันนี้ก็ขอบคุณพระบิดาที่พระองค์ทรงเจิมข้าพระองค์ให้มีสติปัญญาหนุนใจพี่น้องคริสเตียนผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระองค์และประชากร ที่มีโอกาสเข้ามาฟัง เสียง เป็นสติปัญญาที่พระองค์ทรงเทพระพรมาให้ข้าพระองค์ขอบคุณพระบิดาขอบคุณพระองค์ในการได้รับฟังรับชมจากพี่น้องคริสเตียนและประชากรของพระองค์ ทุกอย่างถ้าก็ถวายเกียรติแด่พระบิดาถวายเกียรติแด่พระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าขอบคุณประชากรทุกคนที่ยังไม่ได้สัมผัสของพระเจ้าถ้ามีโอกาสจะรับเชื่อพระเจ้าไม่ว่าท่านจะฟังคลิปวิดีโอจากผู้เผยพระวจนะจากผู้หนุนใจหรือ ผู้ศิษยาภิบาลที่พระองค์ทรงเจิมหรือมนุษย์เจิมก็ตามแล้วเขามีจิตใจที่ประเสริฐตามแนวทางของพระบิดา เดินตรงที่พระองค์กำหนด ก็ขอให้พี่น้องที่เข้ามาฟังหรือได้ยินก็รับเชื่อ แล้วก็เดินตามทางพระเจ้าเปิดใจและเปิดจิตวิญญาณของท่านเถิดรับรองว่าท่านจะได้รับความรอดและสันติสุขในชีวิต และจะได้รับชีวิตนิรันดร์ขอบคุณพระบิดาขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเทพระพรให้ข้าขอบคุณพระองค์ ในความรักความเมตตาและขอบคุณพระองค์ที่ประชากรทุกคนบนโลกใบนี้จะได้ รู้จักพระองค์ทั่วสุดปลายแผ่นดินโลกขอบคุณที่พระองค์ทรงเยียวยาข้าพระองค์และเทพระพรให้ข้าพระองค์เติมสติปัญญาให้ข้าพระองค์และพระองค์ทรงเทพระพรให้กับประชากรทั้งโลกรวมทั้งคริสเตียนผู้ชอบธรรมทุกคน รวมทั้งพระองค์ทรงเติมสติปัญญาให้แต่ละคนและขอบคุณพระองค์ที่พระองค์จะเทพระพรให้เราประชากรพระองค์กลับมาหาพระองค์และเชื่อในพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน